มิติห้า ไม่มุ่งหวังตั้งเอาบุญบารมี สุขภายในจิตขยายใจเบิกบาน ไม่มีอะไรที่ต้องเข้าไปทำอะไรอีก หากข้างในเราสดใสสมบูรณ์เต็มเปี่ยมแล้ว สุขภายในจิตขยายใจเบิกบานก็เพียงพอ รู้สึกเพียงอิ่มเต็มพอก็จบกิจใดๆให้แผ่ความเต็มนั้นออกไปด้วยพร้อมกัน เมื่อสุขภายในจิตขยายใจเบิกบานในทุกเหตุการณ์ได้ นั่นสำคัญยิ่งกว่าการมีพลังในการเชื่อมต่อจักรวาลทั้งปวง เมื่อจิตแผ่ขยาย นั่นคือเรากำลังทำหน้าที่แห่งก๊อดเอง คือการแผ่ล้างสังสารวัฏ มิติสี่ทั่วไปยังเชื่อเรื่องกรรม มักห้ามมิให้เราทำนั่นทำนี่ มักให้เราละวางกิเลสนั่นกิเลสนี่ มักให้เราสร้างเอาบุญบารมีนั่นบารมีนี่ มักมองว่าสิ่งต่างๆล้วนเกิดขึ้นด้วยวิบากกรรม มิติใหม่คือมิติที่ห้า กลับเป็นตรงข้ามกัน นั่นก็คือ สร้างสรรค์สุขเบิกบาน ขยายจิต ไม่ต้องทำอะไร เพื่อมุ่งหวังตั้งเอาบุญบารมีใดๆ อีกต่อไป เราดีต้องให้คนอื่นดีด้วย แบ่งปันให้ผู้อื่นได้รับด้วย มีความสุขด้วย ความสำเร็จด้วย ต้องร่วมด้วยช่วยกัน เพื่อให้คนอื่นประสบความสำเร็จร่วมกับเรา นี่เรียกว่าสือก้ง นั่นเพราะว่าทั่วโลกล้วนบ้านเดียวกัน เรียกว่า ซื่อเจี้ยอีเจียนั่นเอง ด้วยความรักและแสงสว่างอมตะนิรันดร์ Dr.Lek Mananya สวรักษ์สุวรรณเครือ